วันนี้เราจะมาทำหอยเชลล์กันนะคะ หอยเชลล์ หอยเชลล์เป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้เราก็ลงสีแล้ว ลงสีแดงแล้วเราก็มาปรับ ปรับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการเคลือบ เป็นกระถางปลูกต้นไม้นะคะ แต่ว่าเป็นรูปของหอย สวยมาก เข้ากับบ้านได้ทุกสไตล์ เป็นงานจัดสวนแต่งบ้านนะคะ หอยเชลล์มีตึงหมดประมาณสี่ไส้นะ ไซส์ S ไซส์ M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ตัวใหญ่สุด เราก็มาเคลือบเงาให้เพื่อความคงทน ตากแดดตากฝน อยู่ได้หลายปี สวยเลิศ เสร็จแล้ว หอยเชลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์ของเรา เอ๊ะ นักใจได้เลยทีเดียวนะสูอึบ อันนี้จะเป็นสีดำปัดน้ำตาล สีดิน ที่เราเรียกกันว่าสีดินก็คือสีดำปัดน้ำตาลนะคะ พอลงดำเสร็จแล้วเราก็มาปัดน้ำตาลให้มันดู แล้วก็ไล่ ไล่ช่วงบนอันนี้ให้มันดูเป็นแบบ ยังไงอะ เพื่อมันดูมีมิติ <laughs> มิติแปลว่า <laughs> สไตล์ไผ่ก็สไตล์มันเด้อ ชอบแบบไหนก็จัดไป อลังการงานหอยนะครับวันนี้ พอเคลือบเงาแล้วมันก็จะเงา ตอนยังบ่เคลือบมันก็จะออกด้านๆ บางคนเขาก็ชอบสีด้านๆ แต่ส่วนมากแล้วเขาก็จะเคลือบเงา เพื่อความใช้งานคงทน งามแต่งามว่างามจะได้ปะล่ำปะเหลือ หอยน้ำตาล วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยสามสีสี่สี สีละกู้ละกู้ แต่สีนี่บ่มีกู้ อันนี้เศษ เพราะว่า เนี่ยมาเศษมันก็เศษ เดี๋ยวเขาก็เนี่ยตัววันหลัง สวยไหมคะ หอยเชลล์ หอยเชลล์เป็นกระถางนี่ทั้งบนมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ทาสีให้เรียบร้อยเก็บงาน คุณภาพครับเลยนะคะ ครับหอย <laughs> คุณภาพครับหอยเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องคุณภาพ เสร็จไปอีกหนึ่งตัว เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยยก เอ้ย นักบ่เฮ้ย อันนี้จะเป็นสีสไตล์วินเทจนะคะ วินเทจก็คือลงดำปัดขาว อู้ตามง่ายๆก็คือเอาใจ เอาใจคนที่มา เอาใจคนชอบ เจ้านายสั่งว่าให้เอาใจลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้า สีนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ชอบใคร หักไผ่หักมัน สีนี้มันก็จะเข้าได้กับบ้านทุกสไตล์ละ สีวินเทจ สีบาชูชาด ออกเก่าๆเทาๆ คลาสสิก คลาสสิก ถ้าเราไลท์ข้างบนนี่มันก็จะดูมีมิติ ทำให้ดูเพิ่ม เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่ไลท์มันก็จะดูพื้นๆเรียบๆไป แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ การออกแบบทำสี เรื่องสีนี่แล้วแต่ ไอเดียของแต่ละคน ไอเดียของใครของมันเนอะ ห้ามหลอกเลียนแบบ <laughs> สีไหนๆเราก็ชอบ เออ เอออืม สีนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ สีนี้เป็นเขียว เป็นลงดำปัดเขียวแล้วก็มาปัดสีน้ำตาลแล้วเราก็ไล่ขอบข้างบนนี้ ไล่ให้มันดูมีมิติเป็นหอย เป็นหอยพิเศษขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห่างก็เหมาะบ่าวมาตอมาตอมอีแม่เปิ้นข้างนะเปิ้นตึงบ่ยอมมา ตึงไผมาตอมมาตึงบ่ฮือไกล ไผบ่ได้ยุบละไผบ่ได้กำคงบ่ได้ลำไปเป็นลูกไป น้องแต่คนงามละคอยกมือไว้เบาเหนือเบาใต้ โอดเนา บ่ว่าเมืองกรุงละบ่ว่าบ้านนอก บ่าวมาอู้มาหยอกละตัวน้องก็เขินจะบอกอีแม่ละจะไปข้างเมินนะ กลัวได้เขินเกินนะกลายเป็นสาวเฒ่า สาวน้อยลำปางหุ่นบางผิวขาวรออายุถึงสาว ก็นอปีจัน นี่ละนอ นอ ละนาย อีแม่เปิ้นเลิกข้างฮือมาโวยโวยนะจ๊ะอีน้องเป็นนักมวยนะแต่บ่สัวคือไผถ้าป้าป้อใจดี จะฮักจนวันตายจะบ่หลายใจฮักไผฮักมัน ปะปอใจขี้จุอย่าหาว่าดุไอเหยจะล็อกคอตีเขาเลย จนข้างเอ้ยเอ้ยปีจัน เลิศ สวยไหมคะหอยเชลล์ สีเขียวไร้น้ำตาล เลิศบ่แพ้สีอื่นๆนะสู งามบ่แพ้กันและแต่ละสีนี่เพราะว่าเขาตั้งใจทำ เงาวับ เงาวับเงาวับ สีเขียวขอบน้ำตาล เดี๋ยวเขาจะฮื้อพอแฮมสีหนึ่งเนอะสีนี่หันแล้วยัง
อะไรคะคุยคนเดียวหรือคุยโทรศัพท์
พรีเซนต์สินค้า พรีเซนต์หอยค่ะหอยใหญ่ หอยกระจี้รี่เราไม่ทำนะคะ เราทำหอยใหญ่เท่านั้นนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นสีแดง สีแดงปัด ปัดเทาๆเก่าๆ แล้วก็ไล่ขอบเป็นสีเทา มันก็จะสวยไปอีกแบบ ดูมีมิติไปอีกแบบหนึ่ง แล้วแต่คนจะพอเด้อ ตาไผตามัน ตาหาแต่งามกูอันนะ <laughs> ไปบ่งามหางามคนเดียวบ่เฮ้ย <laughs> อูเลนเนอร์ จะไปถือคนบ้าจะไปว่าคนบ้องเด้อ อูเล่นกันบัดดาย อูเอาม่วน อูเอาม่วนเขาก็ตอดภาษาเหนือเห็นน้อยหนึ่งกะ สวยไหมคะ สวยทักได้นะคะ มีจำนวนจำกัด ปลูกต้นอะไรก็ได้ ต้นไม้มงคล จัดสวนแต่งบ้าน เพราะว่ามันมีรูพร้อม เจาะรูพร้อมนะคะ เสร็จแล้ว อืม จับไหนนี่สู มันยังบ่แห้งเสีย อีกหนึ่งตัว สีวินเทจ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีมาให้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยการตัวไหนก็จะเอามาลงให้พอก่อนนะ ดีกว่าอยู่เปล่าๆปี้ๆ ดีกว่าอยู่ปี้ๆเปล่าๆนะคะ วันวันหนึ่งมื้อนี่อยู่อย่างเอี้ยนะ งิกงอกงิกงอกงิกงอกจับแต่แป้งจนนิ้วก็จะลอกแล้วนะ เกิดมา เป็นคนตุกคนยากมันก็จะเอี้ยต้องขยัน ความจนมันน่ากลัว จะไปทำตัวขี้ข้านเนอะเปิ้นตึงว่า โอ้ก็ความจนนะมันน่ากลัว เราจะไปทำตัวขี้ข้าน งามขนาด หอย หอยไซส์ เอ็กซ์ แอล หรือว่าหอยใหญ่ หอยใหญ่ใหญ่ โอเค วันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงใหม่จะมีงานตัวไหนมาใหม่ๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ข้างในเราก็ทาเรียบร้อย บ๊ายบาย